สวัสดีครับมื้อนี้พามาชมเหรียญ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาครับ รุ่นนี้สิสร้างปีสามเจ็ดนะครับสามเจ็ดเนื้อกระไหลทอง รุ่นกูช่วยครูนะครับรุ่นกูช่วยครู พามาชมครับพามาชม เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ครับรุ่นกูช่วยครูนะครับ เหรียญ กำลัง สวยนะครับใส่กรอบเรียบร้อย ด้านล่างก็จะเขียนว่ารุ่นกูช่วยครูนะครับ ก็จะมีอักขระยันต์อักขระยันต์แล้วก็พศครับสองห้าสามเจ็ด เอา เหรียญสวยๆครับเหรียญเนื้อกระไรทองครับวันนี้เขาเอิ้นเนื้อกระไรทองครับ สัญลักษณ์ วันนี้ก็เอามาให้ชมครับให้ชมให้ชม เหรียญสวยๆหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รุ่นกูช่วยครูครับ เหรียญสภาพเดิมๆนะครับเหรียญสภาพเดิมๆเหรียญเก็บสะสมครับเหรียญเก็บสะสม เมื่อนี้ไปค้นหากันเลยเห็นนะครับก็เลยเอามาให้ชม เอามาให้ชมนะครับ เอามาให้ชม ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ให้ชมคลิปสวยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับ พามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทุกท่านก็คือสิรู้จักอยู่เนาะครับเป็น เกจิดังอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยนะครับถึง เพิ่นสิละสังขารไปแล้วแต่ความดีความงามความ ช่วยเหลือบ้านเมืองก็ยังคงอยู่นะครับ ท่านที่ศรัทธาก็อาราธนาติดตัวประจำนะครับท่าน อาราธนาติดตัวประจำนะครับประสบการณ์นี่ก็ มี บ่อยๆนะครับมีบ่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับประสบการณ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม